สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราวันนี้ เรามีเรื่องราวพิเศษที่จะมาแบ่งปันกับทุกคนเกี่ยวกับซุปตาตัวจริงของไทย โตโน่ ภาคิน คำวิไลศักดิ์ นักร้องนักแสดง และรักษาการประธานสโมสรฟุตบอลเกษตรศาสตร์ เอฟซี ที่เต็มไปด้วยความสามารถ และความมุ่งมั่นในทุกบทบาทของเขาโตโน่ทุ่มเท เพื่อส่วนรวมหวังเกษตรศาสตร์ เอฟซี ยั่งยืนหลังรับตำแหน่งรักษาการประธานสโมสรเกษตรศาสตร์ เอฟซี นักร้อง นักแสดงหนุ่ม โตโน่ ภาคิน คำวิไลศักดิ์ ก็มุ่งมั่นจริงจังกับงานที่ได้รับมอบหมายจนผลงานเป็นที่ประจักษ์พาทีมนาคามรกตฟื้นจากวิกฤต ล่าสุดโตโน่ได้จัดงานแถลงข่าวนโยบาย และทิศทางของสโมสรในปีนี้ รวมถึงเปิดตัวเพลงดวงใจนาคาเพลงประจำทีมที่จะสร้างกำลังใจให้นักเตะ สถานการณ์ของทีมตอนนี้เป็นที่พอใจแค่ไหน โตโน่ดีขึ้นแต่ยังไม่ปลอดภัยอยากให้มั่นคง และยั่งยืนเลยเป็นที่มาของการแถลงข่าว และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับฟแนบอนในวันนี้สิ่งที่เป็นประโยชน์มากๆวันนี้ คือพี่ๆศิษย์เก่ารวมถึงแฟนบอลจะเห็นภาพชัดมากขึ้นว่าสโมสรนึงเจอปัญหาอะไรบ้างแล้ว ต้องแก้ยังไงคนคนเดียวไม่สามารถแก้ได้ทุกคนต้องช่วยกัน หัวใจสำคัญของทีมไม่ใช่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แต่คือแฟนบอลจริงๆไม่อย่างนั้นทุกอย่างจะขึ้นอยู่แค่คนคนเดียวถ้าเราเชื่อมต่อแฟนบอลให้เป็นเหมือนครอบครัวได้เชื่อว่า ก็จะมีอีกหลายคนที่เข้ามาทำต่อให้เราบริหารได้ดีมีเงิน แต่ถ้าแฟนบอลไม่มีนักเตะไม่มีใจฟุตบอลก็ไม่สนุกอีกอย่างฟุตบอลไม่ได้สำคัญแค่ผลแพ้ชนะแล้วยิ่งสโมสรด้วยผมเลยพยายามปลุกหัวใจก่อนหลายคนฝากความหวังไว้ที่เรากดดันไหม โตโน่ไม่กดดันอะไรเลยแค่ทำให้ดีที่สุดแล้วเอาผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลักคิดว่าแบบนี้ จะทำให้ทีมเดินไปได้แล้วผมก็เชื่อว่าแฟนบอลสัมผัสได้ว่าเราจริงหรือปลอม ทำไมถึงอุทิศตัวเองให้แวดวงฟุตบอลขนาดนี้ โตโน่ ผมว่ามันก็ไม่ต่างกันนะก่อนหน้านี้ ผมจะว่ายน้ำทำไมการที่ผมว่ายน้ำคนในชาติผมได้ประโยชน์อันนี้ ก็เหมือนกันคนรักฟุตบอล ก็มีความสุขทุกวันนี้ เปิดข่าวดูมีแต่ข่าวโกงกันตีกันฆ่ากัน แต่ถ้าได้มาเจอข่าวที่เรามาช่วยกันสร้างสรรค์ทำสิ่งดีๆเด็กๆได้เข้ามาดูกีฬาก็อาจจะได้รับแรงบันดาลใจกลับไป มุ่งมั่นตั้งใจขนาดนี้ มีความคิดอยากขึ้นเป็นประธานสโมสรเลยไหม โตโน่คิดนะครับแต่รายละเอียดมันเยอะ มีอีกหลายอย่างที่ต้องพิจารณาให้ดีก่อนตัดสินใจรับทำอะไรผมไม่ชอบทำแล้วไม่สำเร็จ หรือครึ่งครึ่งกลางกลางแต่ชอบทำแล้วได้เลยต้องคิดให้ดีที่สำคัญคอนเสิร์ตก็หนักหนังอีกละครด้วย ทุกวันนี้ต้อง balance ทุกอย่างไปด้วยกันให้ได้ โตโน่เริ่มจะ balance ไม่ได้แล้วครับต้องมากินข้าวในรถอย่างเนี้ย แต่ถ้าวันไหนไม่ไหวจริงๆก็จะนอนเยอะไม่ไปฟิตเนสจากเมื่อก่อนเล่นคอนเสิร์ตกลางคืนตอนกลางวันก็มาเล่นฟิตเนส แต่ตอนนี้กลางวันต้องมาที่สนามบอล หรือต่อให้ยังไม่ต้องไปไหนเลยก็จะมีคนโทรมาปรึกษาปัญหานั้นนี้เกี่ยวกับทีมกลายเป็นใช้สมองเยอะขึ้นมากแต่เราก็มองโลกบวกเพราะทั้งหมดนี้เป็นประสบการณ์ที่ซื้อไม่ได้วันหนึ่งถ้าผมได้เอาไปใช้ในงานแสดงอาจจะมีประโยชน์ก็ได้เครียดหนักขนาดไหน โตโน่เหนื่อยครับทุกคนรอบข้างก็เป็นห่วงนิชาณัฐนิชา ด้วยแต่เขาก็รู้แหละว่าเราทุ่มเท เพราะอะไรการที่เราทำตรงนี้แล้วช่วยให้อีกห้าสิบครอบครัวดีขึ้นสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ไม่ใช่แค่นักบอลแต่พ่อแม่นักบอลลูกนักบอลลูกสตาร์พ่อค้าแม่ค้ามีอีกหลายอย่างที่ผมคิดว่ามันคุ้มกับสิ่งที่เราเหนื่อย ที่สำคัญสิ่งที่มันตีเป็นเงินไม่ได้คือเรื่องแรงบันดาลใจดีๆที่เด็กๆได้มาดูบอลกับพ่อแม่เวลาผมมองไปที่อัฒจันทร์แล้วเห็นภาพเหล่านี้ จะรู้สึกว่าอันนี้เป็นค่าตัวเราเดี๋ยววันหนึ่งผมก็จะหมดเวลาของผมผมจะแก่ผมไม่ดังแต่ในช่วงที่ทุกคนยังพอจะมาหาผมได้อยู่ และได้ทำสิ่งนี้ด้วยกันผมว่าเป็นสิ่งที่น่าชื่นใจมองอนาคตของสโมสรฟุตบอลเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ไว้ยังไงบ้าง โตโน่ อยากให้ยั่งยืนอยากให้เป็นสโมสรที่สร้างช้างเผือกสร้างนักเตะไทยเก่งๆไม่ซีเรียสว่า ต้องขึ้นไปทีหนึ่งเท่านั้นแค่อยากให้มั่นคงให้โอกาสเด็กไทยเยอะๆ ให้เขามีพื้นที่ได้รับกระดูกเป้าหมายในระยะสั้นในฤดูกาลนี้อยากเห็นอะไร โตโน่ อยากจ่ายเงินเดือนนักบอลได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกเดือนถึงได้มีการทำเสื้อคอลเลกชันพิเศษ แปดร้อยห้าสิบเก้า ขึ้นมาจำนวน ห้าพัน ตัว เป็นการออกแบบร่วมกันระหว่างผมกับบอดี้กลาวสั่งจองได้ที่เพจเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี และว่าก็หวังอยากให้ทีมได้ไปเพลย์ออฟอันนั้นคือสิ่งที่ฝันไว้ แต่ความสำคัญหลักๆเลยคือความยั่งยืนของสโมสรครับล่าสุดเปิดตัวเพลงดวงใจนาคา โตโน่ต้องขอบคุณพี่เอกเดอะไวท์พี่หมูบิ๊กแอดและแมงโก้ทีมที่ช่วยกันสร้างเพลงนี้ขึ้นมาให้แฟนบอลจริงๆเพลงนี้ที่เขียนขึ้นมาผมไม่ได้นึกถึงแค่ทีมเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี แต่อยากมอบให้ทุกคนที่อยู่ในช่วงวิกฤตของชีวิต แต่เลือกที่จะสู้ไม่ยอมแพ้โชคชะตาเลยตั้งชื่อเพลงนี้ว่าดวงใจนาคาครับ ก่อนจะไปฟังเรื่องราวสุดพิเศษของโตโน่อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากเรานะครับ ค่ะพร้อมแล้วไปชมกันเลย ให้เสียงอ่านดูอบอุ่นและน่าสนใจ จะช่วยดึงดูดผู้ชมมากขึ้นครับค่ะ สิบ เรื่องพิเศษเกี่ยวกับโตโน่ภาคินกับบทบาทการทุ่มเท เพื่อสโมสรฟุตบอลเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี หนึ่ง บทบาทรักษาการประธานสโมสร โตโน่แสดงความมุ่งมั่นอย่างมากในบทบาทรักษาการประธานสโมสรฟุตบอลเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี โดยวางเป้าหมายให้สโมสรมีความมั่นคง และยั่งยืนพร้อมทั้งปลุกใจแฟนบอลให้รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของทีม สอง ฟื้นฟูทีมจากวิกฤต ด้วยความทุ่มเทของโตโน่ทีมนาคามรอเรือกอไก่ต่อเต่า สามารถฟื้นตัวจากวิกฤตได้อย่างน่าชื่นชม โดยมีการปรับปรุงและแก้ไขปัญหาที่เคยสะสมอย่างจริงจัง สาม แถลงนโยบายสโมสร โตโน่จัดงานแถลงข่าวเพื่อนำเสนอนโยบายและทิศทางของสโมสรในปีนี้ โดยเปิดโอกาสให้แฟนบอลและศิษย์เก่ามีส่วนร่วมในการให้ความคิดเห็นและช่วยเหลือทีม สี่ เปิดตัวเพลงประจำทีมดวงใจนาคา โตโน่ร่วมมือกับศิลปินและทีมงานคุณภาพสร้างเพลง ดวงใจนาคา เพื่อเป็นกำลังใจให้นักเตะและแฟนบอลรวมถึงมอบแรงบันดาลใจให้คนที่กำลังเผชิญวิกฤตชีวิต ห้า แนวคิดเชื่อมต่อแฟนบอลเป็นครอบครัว โตโน่เชื่อว่าหัวใจสำคัญของสโมสรคือแฟนบอล และพยายามทำให้ทุกคนรู้สึกมีส่วนร่วมเสมือนครอบครัวเดียวกัน เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้ทีมในระยะยาว หก ความทุ่มเทที่สัมผัสได้ โตโน่ยืนยันว่าการทำงานเพื่อสโมสรไม่ได้มองเป็นภาระ หรือความกดดัน แต่เป็นความตั้งใจที่จะสร้างประโยชน์ส่วนรวมโดยแฟนบอลสามารถรับรู้ถึงความจริงใจนี้ได้ เจ็ด เป้าหมายระยะสั้นและระยะยาว ในระยะสั้นโตโน่หวังให้ทีมได้ไปถึงรอบเพลย์ออฟ และจ่ายเงินเดือนนักเตะครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกเดือนขณะเดียวกันในระยะยาวเขามุ่งมั่นให้สโมสรเป็นพื้นที่พัฒนานักเตะไทย แปด ออกแบบเสื้อคอลเลกชันพิเศษ โตโน่ร่วมออกแบบเสื้อคอลเลกชันพิเศษ แปดร้อยห้าสิบเก้า ร่วมกับบอดี้เกล่าเพื่อเป็นช่องทางหารายได้ให้สโมสรโดยแฟนบอลสามารถสั่งจองได้ผ่านเพจสโมสร เก้า การบริหารเวลาและความเหนื่อยล้า ด้วยตารางงานที่แน่นโตโน่ต้องบาลานซ์ชีวิตการทำงาน และดูแลทีมฟุตบอล ซึ่งแม้จะเหนื่อยแต่เขามองว่าสิ่งเหล่านี้ เป็นประสบการณ์ที่มีค่าและซื้อไม่ได้ สิบ แรงบันดาลใจจากกีฬาฟุตบอล โตโน่เชื่อว่าฟุตบอลไม่ได้สำคัญแค่ผลแพ้ชนะ แต่คือสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจ และความสุขให้กับผู้ชม โดยเฉพาะเด็กๆที่ได้มีโอกาสมาดูกีฬากับครอบครัว โตโน่แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น และตั้งใจจริงที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับวงการฟุตบอลไทยอย่างแท้จริงถือ เป็นตัวอย่างที่น่าชื่นชมในความรับผิดชอบ และความรักที่มีต่อส่วนรวมใบหน้ายิ้มพร้อมกับมีดวงตายิ้ม หนึ่ง บทบาทรักษาการประธานสโมสร โตโน่ ภาคิน คำวิไลศักดิ์แสดงให้เห็นถึงความทุ่มเทและความมุ่งมั่นอย่างมากในการทำหน้าที่รักษาการประธานสโมสรฟุตบอลเกษตรศาสตร์ เอฟซี บทบาทนี้ ไม่ได้เป็นเพียงตำแหน่งทางชื่อเสียง แต่เป็นความรับผิดชอบที่เขาใส่ใจอย่างจริงจัง โดยมีเป้าหมายหลักสามประการดังนี้ หนึ่ง สร้างความมั่นคงและยั่งยืนให้กับสโมสร โตโน่เน้นให้ทีมฟุตบอลเกษตรศาสตร์ เอฟซี ก้าวพ้นจากวิกฤต และวางรากฐานความมั่นคงระยะยาวทั้งด้านการบริหารจัดการการเงิน และการพัฒนานักเตะในทีม โดยเชื่อว่าสโมสรที่มั่นคงจะช่วยสร้างอนาคตที่ดีให้กับวงการฟุตบอลไทย สอง ปลุกใจและเชื่อมโยงแฟนบอลกับทีม เขาให้ความสำคัญกับการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างแฟนบอลกับสโมสร โดยเชื่อว่าหัวใจสำคัญของความสำเร็จของทีมคือแฟนบอล ซึ่งไม่ได้เป็นเพียงผู้สนับสนุนแต่ต้องรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของทีมโตโน่ จึงพยายามสร้างความใกล้ชิด และเปิดโอกาสให้แฟนบอลมีส่วนร่วมในกิจกรรม และการตัดสินใจต่างๆของสโมสร สาม แก้ไขปัญหาสะสมในสโมสร โตโน่แสดงให้เห็นถึงความจริงใจในการเผชิญหน้ากับปัญหาที่ทีมเคยเผชิญไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางการเงินหรือการขาด แรงสนับสนุนในบางด้านโดยเขามุ่งมั่นในการแก้ปัญหาอย่างโปร่งใส และร่วมมือกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง การจัดการแบบมีเป้าหมายชัดเจน โตโน่ได้วางแผนและจัดลำดับความสำคัญให้กับสโมสรอย่างเป็นระบบตัวอย่างเช่นการแถลงนโยบายของสโมสรในปีนี้ ที่ไม่เพียง แต่ให้ข้อมูลกับแฟนบอล แต่ยังเปิดโอกาสให้แฟนบอลได้ร่วมแสดงความคิดเห็น เพื่อให้การบริหารงานเป็นไปในทิศทางเดียวกัน แรงบันดาลใจที่ส่งต่อ โตโน่ยังคงย้ำเสมอว่าบทบาทของเขาในฐานะประธานสโมสรไม่ได้ทำเพื่อชื่อเสียงส่วนตัว แต่เป็นการสร้างประโยชน์ให้กับส่วนรวมไม่ว่า จะเป็นนักเตะครอบครัวของนักเตะแฟนบอลรวมถึงชุมชนรอบข้างเขาเชื่อว่าฟุตบอลไม่ใช่แค่กีฬา แต่เป็นเครื่องมือในการสร้างแรงบันดาลใจ และความสุขให้กับคนในชาติ บทบาทนี้ของโตโน่ไม่ใช่เพียงความรับผิดชอบชั่วคราว แต่เขาทุ่มเททำหน้าที่นี้อย่างเต็มที่ด้วยความตั้งใจที่จะผลักดันสโมสรฟุตบอลเกษตรศาสตร์ เอฟซี ให้ก้าวสู่ความสำเร็จในอนาคตทั้งในด้านกีฬาและความมั่นคงที่ยั่งยืน สอง การสร้างความสัมพันธ์ระหว่างแฟนบอลกับทีม หนึ่งในเป้าหมายสำคัญของโตโน่ในฐานะรักษาการประธานสโมสรฟุตบอลเกษตรศาสตร์ เอฟซี คือการสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างแฟนบอลกับทีมเขาเชื่อว่าการมีแฟนบอลที่รัก สนับสนุนทีมอย่างจริงใจเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้สโมสรเติบโตและมั่นคงในระยะยาว การสร้างความรู้สึกเป็นครอบครัวเดียวกัน โตโน่ให้ความสำคัญกับการเชื่อมโยงแฟนบอลให้เป็นเหมือนครอบครัวของสโมสร โดยเน้นสร้างกิจกรรมที่แฟนบอลสามารถมีส่วนร่วมเช่นการเปิดรับความคิดเห็นจากแฟนบอลเกี่ยวกับแนวทางการพัฒนาทีม และการจัดงานพบปะแฟนบอลเพื่อสร้างความใกล้ชิด สื่อสารผ่านเสียงเพลง โตโน่ได้เปิดตัวเพลงดวงใจนาคา ซึ่งเป็นเพลงประจำทีมเกษตรศาสตร์ เอฟซี เพื่อใช้ปลุกใจแฟนบอล และนักเตะเพลงนี้ไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของทีมแต่ยังสะท้อนถึงความมุ่งมั่น และแรงบันดาลใจที่ทีมต้องการส่งต่อให้แฟนบอล แฟนบอลเป็นศูนย์กลางของทีม โตโน่แสดงความเชื่อมั่นว่าหากแฟนบอลรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของทีมพวกเขาจะพร้อมสนับสนุน และช่วยกันผลักดันสโมสรไปข้างหน้าเขาเน้นว่าแม้สโมสรจะมีการบริหารจัดการที่ดี แต่หากขาดแรงสนับสนุนจากแฟนบอลทีมก็จะขาดพลังในการต่อสู้ กิจกรรมเพื่อแฟนบอลและชุมชน โตโน่ได้ริเริ่มโครงการต่างๆ เช่นการผลิตเสื้อทีมรุ่นพิเศษ และการจัดงานพบปะระหว่างนักเตะกับแฟนบอลในชุมชน เพื่อสร้างความใกล้ชิด และเพิ่มโอกาสให้แฟนบอลมีส่วนร่วมกับทีมมากขึ้น ผลลัพธ์ที่เห็นได้ชัด ความพยายามของโตโน่ในการเชื่อมโยงแฟนบอลกับทีมทำให้แฟนบอลรู้สึกผูกพัน และพร้อมสนับสนุนทีมมากขึ้น โดยเขามุ่งหวังให้เกษตรศาสตร์ เอฟซี เป็นทีมที่ทุกคนรู้สึกภูมิใจ และพร้อมที่จะเดินไปด้วยกัน สาม การพลิกวิกฤตของทีมสู่ความหวัง โตโน่เริ่มต้นบทบาทรักษาการประธานสโมสรในช่วงเวลาที่ทีมเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี อยู่ในสภาวะวิกฤตทั้งในด้านการเงิน และความมั่นคงของทีม แต่เขาเลือกที่จะเผชิญหน้ากับปัญหาและเปลี่ยนมันให้เป็นโอกาส การจัดการปัญหาอย่างจริงจัง โตโน่ได้ระบุปัญหาหลักของทีมอย่างชัดเจน เช่นการเงินที่ไม่มั่นคงการขาดแรงสนับสนุนจากชุมชน และความขาดแคลนทรัพยากรต่างๆ เขาเริ่มแก้ไข ด้วยการวางแผนการบริหารจัดการที่โปร่งใส และยั่งยืนรวมถึงการออกเสื้อทีมรุ่นพิเศษเพื่อหารายได้เสริม การใช้ชื่อเสียงเพื่อสร้างโอกาส โตโน่ใช้ชื่อเสียงในฐานะนักแสดงและนักร้องเพื่อดึงดูดความสนใจ และสนับสนุนจากภายนอกเขาได้เชิญผู้สนับสนุนและพันธมิตรเข้ามาช่วยพัฒนาทีมเช่นการร่วมมือกับบอดี้เกลาในการออกแบบเสื้อทีมพิเศษ และการทำงานร่วมกับแมงโก้ทีมในการสร้างเพลงประจำทีม การสร้างขวัญกำลังใจให้กับนักเตะ โตโน่เน้นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับนักเตะ โดยแสดงให้พวกเขาเห็นว่าเขาพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อพัฒนาทีมไม่ว่า จะเป็นการให้คำปรึกษาการสนับสนุนในด้านต่างๆ หรือการปลุกใจด้วยคำพูดและกิจกรรมต่างๆ ผลกระทบที่เกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงที่โตโน่นำมาทำให้ทีมเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี เริ่มฟื้นตัวจากวิกฤตนักเตะมีความมั่นใจมากขึ้นแฟนบอลเริ่มกลับมาสนับสนุนทีม และชุมชนก็เริ่มมองเห็นความหวังในอนาคตของทีมอีกครั้ง ความหวังในอนาคต โตโน่หวังว่าสโมสรเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี จะไม่เพียงแค่ฟื้นตัวจากวิกฤต แต่ยังกลายเป็นทีมที่ยั่งยืน และสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆ และคนในชุมชนต่อไป สี่ การอุทิศตนเพื่อวงการฟุตบอล และแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ โตโน่ไม่เพียงแค่อุทิศตัวเพื่อทีมเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี แต่ยังมองว่างานของเขาเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ และสร้างประโยชน์ต่อสังคมในวงกว้าง สร้างแรงบันดาลใจผ่านการกระทำ โตโน่เล่าว่าการที่เขาอุทิศตนให้กับฟุตบอลนั้นคล้ายกับการที่เขาว่ายน้ำเพื่อการกุศลในอดีตแม้ทั้งสองสิ่ง จะดูแตกต่าง แต่เป้าหมายคือการสร้างคุณค่าให้กับคนรอบตัวไม่ว่า จะเป็นแฟนบอลนักเตะหรือชุมชนเขาหวังว่าเด็กๆที่ได้ชมการแข่งขันฟุตบอลจะได้รับแรงบันดาลใจในการไล่ตามความฝัน และเลือกทำสิ่งดีๆ การส่งต่อพลังบวก ในยุคที่สังคมเต็มไปด้วยข่าวร้ายโตโน่เชื่อว่ากีฬาและฟุตบอลสามารถช่วยเปลี่ยนแปลงมุมมองของผู้คนได้ เขาหวังว่าสิ่งที่เขาทำจะช่วยให้คนในสังคมเห็นว่าการทำงานร่วมกันเพื่อสร้างสิ่งดีๆนั้นมีคุณค่า และอาจเป็นตัวอย่างให้คนรุ่นใหม่ลุกขึ้นมาทำสิ่งที่สร้างสรรค์ การให้ความสำคัญกับชุมชนและครอบครัวของนักเตะ โตโน่มองว่าความสำเร็จของสโมสรไม่ใช่เพียงแค่ผลงานในสนาม แต่ยังรวมถึงการยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนนักเตะ และครอบครัวของพวกเขาเขาเชื่อว่าความเหนื่อยของเขาคุ้มค่าหากมันช่วยสร้างความสุข และความมั่นคงให้กับอีกหลายครอบครัว มองไกลกว่าผลการแข่งขันสำหรับโตโน่ฟุตบอลไม่ได้สำคัญเพียงแค่ผลแพ้ หรือชนะ แต่คือการปลูกฝังวัฒนธรรมของความพยายามความสามัคคี และความมีน้ำใจนักกีฬาให้กับทุกคนที่เกี่ยวข้อง ห้า ความพยายามสร้างความยั่งยืนของทีมเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี หนึ่งในเป้าหมายระยะยาวของโตโน่ คือการสร้างสโมสรฟุตบอลเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ให้มีความมั่นคง และยั่งยืนไม่ใช่แค่เพื่อความสำเร็จในช่วงเวลาสั้นๆ แต่เพื่อให้ทีมนี้สามารถเป็นรากฐานที่แข็งแรงของวงการฟุตบอลไทย มุ่งเน้นพัฒนานักเตะไทย โตโน่มีความตั้งใจที่จะสร้างนักเตะไทยที่มีความสามารถ โดยเน้นให้ทีมเป็นพื้นที่ที่เปิดโอกาสให้กับเด็กๆที่มีพรสวรรค์ได้พัฒนาตัวเอง และก้าวเข้าสู่วงการฟุตบอลอย่างมืออาชีพเขาไม่เน้นความสำเร็จเพียงแค่การเลื่อนชั้นไปสู่ลีกทีหนึ่ง แต่ต้องการให้ทีมเป็นที่รู้จักในฐานะสโมสรที่ผลิตนักเตะคุณภาพ ความสำคัญของการบริหารจัดการอย่างยั่งยืน โตโน่เชื่อว่าสโมสรจะมั่นคงได้ต้องอาศัยการบริหารจัดการที่โปร่งใส และมีเป้าหมายชัดเจน เขาได้ริเริ่มโครงการต่างๆ เพื่อหารายได้เข้ามาสนับสนุนทีมเช่นการผลิตเสื้อรุ่นพิเศษ แปดร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งเป็นการออกแบบร่วมกับบอดี้เกลา โดยรายได้จากโครงการนี้จะช่วยให้ทีมสามารถจ่ายเงินเดือนนักเตะได้ครบถ้วน การสร้างทีมที่เป็นแรงบันดาลใจ โตโน่ไม่ได้มองเพียงแค่ความสำเร็จของทีมในสนาม แต่ยังมองถึงภาพใหญ่ที่ทีมสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับชุมชน และแฟนบอลเขาอยากให้สโมสรนี้เป็นตัวแทนของความพยายามและความหวัง เป้าหมายในฤดูกาลปัจจุบัน ในระยะสั้นโตโน่ตั้งเป้าที่จะพาทีมเข้าสู่รอบเพลย์ออฟ และสร้างเสถียรภาพให้กับทีมในด้านการเงินและขวัญกำลังใจ โดยหวังว่าสิ่งนี้จะเป็นก้าวแรกของการพัฒนาที่มั่นคงในระยะยาว การวางรากฐานเพื่ออนาคต โตโน่ไม่เพียงแค่ทำงานเพื่อความสำเร็จในปัจจุบัน แต่ยังมองถึงการวางรากฐานที่แข็งแรงสำหรับอนาคตของทีม เขาหวังว่าสิ่งที่เขาทำในวันนี้ จะช่วยสร้างโอกาสให้กับนักเตะรุ่นใหม่ และทำให้สโมสรฟุตบอลเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี เป็นที่รู้จักในฐานะทีมที่ยั่งยืน และมีคุณค่าในวงการฟุตบอลไทย หก การบาลานซ์งานในวงการบันเทิงและบทบาทในสโมสร โตโน่ ภาคิน คำวิไลศักดิ์ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถในการจัดการงานหลากหลายด้านไม่ว่า จะเป็นงานในวงการบันเทิง หรือบทบาทในฐานะรักษาการประธานสโมสรฟุตบอลเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี แม้ จะมีความท้าทายสูง แต่เขายังคงมุ่งมั่นทำทุกอย่างให้ดีที่สุด จัดการกับตารางงานที่แน่นเอียด โตโน่ต้องทำงานในวงการบันเทิงควบคู่ไปกับการดูแลสโมสรฟุตบอล เขามีคอนเสิร์ตภาพยนตร์ และละครที่ต้องรับผิดชอบในขณะเดียวกันก็ต้องจัดการประชุมวางแผนงาน และแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกี่ยวกับทีมฟุตบอลส่งผลให้เขาต้องบริหารเวลาอย่างละเอียด และบางครั้งถึงขั้นต้องกินข้าวในรถเพื่อประหยัดเวลา การปรับตัวและเสียสละ เมื่อก่อนโตโน่เคยใช้เวลาช่วงกลางวันเล่นฟิตเนส เพื่อรักษาร่างกาย แต่ในตอนนี้เวลาช่วงกลางวันของเขาถูกเปลี่ยนมาเป็นเวลาของสโมสรไม่ว่า จะเป็นการดูแลสนามบอลประชุมกับทีมงาน หรือแก้ปัญหาเฉพาะหน้านอกจากนี้เขายังรับสายปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาของทีมอยู่เสมอ ซึ่งทำให้เขาใช้สมองและพลังงานมากขึ้นแต่โตโน่ยังคงมองโลกในแง่บวกโดยเชื่อว่าสิ่งที่เขาทำทั้งหมดนี้คือประสบการณ์ที่มีค่า ผลกระทบต่อชีวิตส่วนตัว แม้การทำงานหนักจะส่งผลต่อสุขภาพ และเวลาพักผ่อนของเขา แต่โตโน่ก็พยายามปรับตัวเช่นหากเหนื่อยมากในบางวันเขาจะเลือกนอนพักผ่อนมากกว่าการไปฟิตเนส หรือพยายามแบ่งเวลาให้เพียงพอกับความต้องการของร่างกายและภาระงาน สนับสนุนจากคนรอบตัว คนใกล้ชิดโดยเฉพาะนิชาณัฐนิชาแฟนสาวของเขา เป็นกำลังใจสำคัญที่คอยสนับสนุนโตโน่เผยว่าครอบครัว และคนรอบข้างเข้าใจถึงความตั้งใจของเขาในการทุ่มเท เพื่อสโมสรและแม้ทุกคนจะเป็นห่วงแต่ก็สนับสนุนให้เขาทำสิ่งที่รักและเชื่อมั่น มองบวกกับทุกความท้าทาย แม้จะมีความเหนื่อยล้าโตโน่ยังคงมองว่าทุกสิ่งที่เขาทำเป็นโอกาสในการเรียนรู้ และอาจนำประสบการณ์ที่ได้ไปใช้ในงานแสดงในอนาคตเขาเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ จะช่วยหล่อหลอมตัวเขาให้เป็นคนที่ดีขึ้นและเติบโตในทุกมิติ เจ็ด ความมุ่งมั่นในการสร้างโอกาสให้เยาวชนไทย หนึ่งในเป้าหมายสำคัญของโตโน่ในฐานะผู้นำทีมเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี คือการเปิดโอกาสให้กับเยาวชนไทยได้มีพื้นที่ในการพัฒนาความสามารถและศักยภาพ การสร้างพื้นที่สำหรับนักเตะรุ่นใหม่ โตโน่มีความตั้งใจที่จะทำให้สโมสรเกษตรศาสตร์ เอฟซี เป็นศูนย์กลางที่เปิดโอกาสให้เด็กๆไทย ได้แสดงความสามารถเขาเล็งเห็นว่าการสร้างนักเตะที่มีคุณภาพไม่เพียงแค่ช่วยยกระดับสโมสร แต่ยังช่วยส่งเสริมวงการฟุตบอลไทยให้เติบโตได้อย่างยั่งยืน ส่งเสริมวัฒนธรรมกีฬาในชุมชน โตโน่เชื่อว่ากีฬาเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยส่งเสริมความสามัคคี และความสุขในชุมชนเขามองว่าเด็กๆที่ได้เข้ามาดูกีฬากับครอบครัว หรือมีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรจะได้รับแรงบันดาลใจ และแนวทางในการพัฒนาตนเอง เขาหวังว่าสิ่งนี้จะช่วยสร้างเด็กรุ่นใหม่ ที่มีคุณภาพทั้งในด้านกีฬาและคุณธรรม การพัฒนานักเตะให้มีอนาคตที่มั่นคง นอกจากการฝึกฝนด้านกีฬาฟุตบอลโตโน่ยังให้ความสำคัญกับชีวิตของนักเตะในระยะยาวเขาต้องการให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับทีมไม่ว่า จะเป็นนักเตะหรือเจ้าหน้าที่ได้รับการดูแลอย่างมั่นคงทั้งในด้านการเงิน และจิตใจเขาเชื่อว่าความมั่นคงของคนในทีมจะช่วยให้สโมสรเติบโตได้อย่างยั่งยืน ปลูกฝังความสามัคคีในหมู่เยาวชน โตโน่เล็งเห็นถึงความสำคัญของการทำงานเป็นทีม และพยายามปลูกฝังวัฒนธรรมนี้ในทีมเกษตรศาสตร์ เอฟซี โดยเขาหวังว่าเยาวชนที่ผ่านการฝึกฝน และเติบโตในทีมจะกลายเป็นนักฟุตบอลที่ไม่เพียงแค่มีฝีมือ แต่ยังเป็นคนที่มีจิตใจที่แข็งแกร่ง และมีน้ำใจนักกีฬา ส่งต่อแรงบันดาลใจผ่านเพลงดวงใจนาคา โตโน่ได้เปิดตัวเพลงดวงใจนาคา ซึ่งเป็นเพลงประจำทีมที่เขามอบให้กับทุกคนที่อยู่ในช่วงวิกฤตของชีวิตเพลงนี้ ไม่ได้แค่เป็นกำลังใจให้นักเตะในทีมเท่านั้น แต่ยังส่งต่อพลังบวกไปยังเยาวชน และแฟนบอลที่กำลังเผชิญกับอุปสรรค เขาหวังว่าเพลงนี้จะเป็นตัวแทนของจิตวิญญาณในการต่อสู้ และไม่ยอมแพ้ แปด การจัดการงานรอบด้านอย่างมืออาชีพ โตโน่ไม่ได้เพียงแค่ทำหน้าที่ในฐานะรักษาการประธานสโมสรเท่านั้น แต่ยังต้องแบ่งเวลาให้กับงานในวงการบันเทิงไม่ว่า จะเป็นคอนเสิร์ตตอละครหรือภาพยนตร์เขาสามารถบริหารจัดการตารางเวลาที่แน่นหนาได้อย่างมืออาชีพแม้จะเหนื่อยล้ากับภาระหน้าที่หลายด้าน แต่เขาก็ยังคงมุ่งมั่น และเดินหน้าทำทุกสิ่งให้สำเร็จด้วยความทุ่มเท เก้า ผลักดันสโมสรให้เป็นพื้นที่พัฒนาศักยภาพเยาวชนไทย โตโน่ตั้งเป้าหมายให้สโมสรเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ไม่ใช่เพียงแค่ทีมฟุตบอลที่แข่งขันในลีก แต่เป็นพื้นที่ที่เปิดโอกาสให้เยาวชนไทยได้พัฒนาทักษะ และแสดงศักยภาพเขาอยากให้เด็กๆไทยได้มีพื้นที่ฝึกฝน และเติบโตในวงการฟุตบอล เพื่อสร้างนักเตะรุ่นใหม่ที่มีคุณภาพ และพร้อมลงสนามในระดับประเทศ สี่ เพลงดวงใจนาคาสื่อถึงพลังใจไม่ยอมแพ้ โตโน่ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับแฟนบอลและผู้คนทั่วไปผ่านเพลงประจำสโมสร ดวงใจนาคา เพลงที่แต่งขึ้นเพื่อปลุกพลังใจ และส่งกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังเผชิญกับวิกฤตในชีวิตต่อไม่ว่า จะเป็นแฟนบอลนักเตะหรือใครก็ตามที่กำลังต่อสู้กับปัญหาเพลงนี้ เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของการลุกขึ้นสู้ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา สรุปโตโน่ภาคินเป็นตัวอย่างของบุคคลที่ทุ่มเทในทุกบทบาททั้งในฐานะศิลปินนักแสดง และผู้นำสโมสรฟุตบอลความมุ่งมั่นความรักในสิ่งที่ทำ และการเสียสละเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมทำให้เขาเป็นที่รักและชื่นชมจากแฟนๆและคนไทยทั่วประเทศ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันนะครับคนพนมมือ ถ้าชื่นชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ แล้วพบกันในคลิปถัดไปครับขอบคุณมากเคเช